ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่องนักเตะหัวร้อนครับ วันนี้จะพามาดู สำหรับ patch นี้นะครับ วันพฤหัสที่ผ่านมาอัปเดตมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือเป็น Spanish League ก็คือลาลิก้าสเปนนะครับ ภาษาทั่วไป สากลนะครับ เป็นนักเตะ epic มีนักเตะ epic แล้วก็นักเตะในตำนานนะครับ จะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับ เริ่มมาก็จะมีตัวนี้เลยครับ เป็น โรเบโต คาร์ลอสครับ เป็นนักเตะ epic นะครับโรเบโต คาร์ลอสเบอร์สามเป็นนักเตะ ตำนานของเรอัลมาดริดนะครับ สำหรับโรเบโต คาร์ลอสมาดูอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้น่าจะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ นักเตะ แอตเลติโกมาดริดนะครับ เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ นักเตะในตำนานนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งตัวของมาดริดครับ บันเดวาสนะครับบันเดวาส บันเดฟาสบันเดฟาสนะครับ นักเตะฮอลแลนด์ ชื่ออย่างนี้เป็นแต่นักเตะนักเตะฮอลแลนด์นะครับ เป็นอีกหนึ่งตำนานของมาดริดนะครับ สำหรับแพ็กสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ